ใช่ไม่เป็นไรค่อยๆเดินก็ได้ค่อยๆเดินไม่เป็นไร
ครับ
โอ้ย sniper sniper เขายิงเขายิงเขายิง
สรุปว่าคุณหนูนุ้ยรู้หรือเปล่าว่าเฮียสิงห์เขาไปไหนเนี่ย
อ๋อเฮียสิงห์เขา
นัดไว้เนี่ย
เขาติด ติดไอ้นั้นไปแล้วอ่ะ
เขาน่าจะติดคนอื่นหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ ติดธุระหรือเปล่า
ติด
ติดธุระติดธุระ
ติดคนถ้าติดคนอื่นเอ้ยติดธุระครับ
ติดธุระ
ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับคุณตำรวจผมรีบอ่ะผมรีบ
ครับ
ครับครับ
เฮ้ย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 ทุกคนพร้อมเลยเอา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 ที่นี่เลยผมจะเอาที่ร้านข้าวอ่ะตำรวจมันมีสามสี่คนด้วยแล้วทีเนี้ยเราเราจะได้รวบที่ร้านข้าวเลยลงมาปิดเลย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไปเร็วเข้าเลย
เฮ้ย เราดีกว่า เงียบอยู่ในความสงบทุกคน
ได้ยินผมชัดเจนไหม
ได้ยินชัดเลยครับ
โอเคสถานการณ์ด้านในปลอดภัยดีไหมตอนนี้ผมอยากรู้ความปลอดภัยของตัวประกันที่อยู่ข้างใน
ทุกคนปลอดภัยถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เข้ามาข้างในนะ
โอเค บอกผมได้ไหมว่าข้างในมีกี่คนอ่ะ
ข้างในมีเจ้าหน้าที่ประมาณ สามถึงสี่ คนนะ
เจ้าที่สี่คนถูกต้องไหม
ใช่แล้วครับ
มีประชาชนด้วยไหมประชาชนผมปลอดภัยหรือเปล่า
ไปดูประชาชนให้หน่อยกี่คน
โหนายนาย ตำรวจข้างในเนี่ยจะให้ทิ้งปืนไหม
ทิ้งปืนเลยให้ทิ้งปืนให้หมด
เจ็ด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 คน
ปลอดภัยนะ
โ
โอเคโอเคใจเย็นๆนะคุณต้องการอะไร
ผมต้องการเจ้าหน้าที่ที่ชื่อเจแปนแค่คนเดียว แล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยตัวประกันไป ตามข้อตกลงไหม
โอเคตอนนี้เนี่ยคนที่คุณต้องการน่ะอยู่หน้าคุณแล้วทีนี้เนี่ยผมขอตัวประกันปลอดภัยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้ไหม
ได้
ถ้าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ
ได้สิ
ผมขอประชาชนทั้งหมดที่อยู่ในร้านนะ
อืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะจัดแจงปล่อยไปให้นะแต่ขอต้องการแค่คุณตำรวจที่ชื่อเจแปนแค่คนเดียว
โอเคคุณยืนยันว่าคุณจะเอาเอ่อเจ้าที่ตำรวจเจแปนคนเดียวเนาะ
แน่นอน
โอเค
เดินไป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  เดินไปเร็วค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดินไป
ค่อยๆเดิน
ปล่อยดิเดินเดินมาดิพี่บอกเลย เดินไป
นนท์กูเข้าเลยนะ
ได้ลงมาแล้ว
พร้อมยังพี่พร้อมยังมึงจอด
โจ๊กพร้อมโจ๊กเตรียม
โจ๊กวิ่งเข้ามาโจ๊ก
ยกมือขึ้นแล้วก็อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเข้าไป
สีดำหน้าโรงพยาบาลเข้าเลยเข้าเลยดอกรถสีดำหน้าโรงพยาบาลเนี่ย
เฮ้ยตอนนี้ได้เจ็บแปลงมาแล้วนะ เรื่องนะฝั่งนู้น
ตัวประกันมา ตัวประกันเอาตัวประกันลงมา
ลงมา ไปนั่งคุกเข่าหน้ารถ
ฝั่งนู้นดึงตำรวจไปหน่อยได้ไหม
คุกเข่าไว้ เดินเข้ามาคุกเข่าคุกเข่าหน้ารถ ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นยืน สั่งให้ตำรวจเข้าไปในโรงพยาบาล
โอเคครับ
เดินเข้าไปในโรงพยาบาล แยกห้องแยกห้อง ตัวประกันออกไปซ้ายตัวประกันออกไปซ้ายตัวประกันออกไปซ้าย ตัวประกันออกไปซ้ายเลยอย่าให้ตำรวจเห็น
ล็อกหมดเลยข้างในล็อกหมดเลย
ออกไปห้องบี
ผมผมขอออกวอก่อนได้ไหมครับพี่
ออกวอได้เลย
ตัวประกันเดินออกไปข้างหน้าเลยครับ
พี่ให้มันเอาฮอไปด้วยพี่อย่าลืมฮอ
เดินออกไปข้างหน้าทั้งหมดเลยครับ
ใช่
เดินออกไปข้างหน้าเลยครับช้าๆแล้วก็เดินไปนะครับแล้วก็คุกเข่าข้างหน้าคุกเข่าตรงนั้นเลยครับตรงนั้นเลยครับไปข้างหน้าอีกครับคุณตำรวจไปข้างหน้าอีกครับเดี๋ยวครับ คุณตำรวจเดินไปอีกครับ
ผมจะออกซ้ายนะรถสีฟ้า
เดินไปอีกครับคุณตำรวจเดินไปอีกครับ
มีรถนอกนะอย่าลืม
คุณตำรวจเดินไปข้างหน้าอีกครับไม่รีบกลับเหรอครับคุณตำรวจหรือว่ายังไงครับ
เดี๋ยวกูลากตำรวจสมรักออกนอกเมืองแล้วกันเดี๋ยวกูลากตำรวจสมรักออกนอกเมืองแล้วกันพวกมึงก็นี่ไปโอเคป่ะมันได้มีส่วนหนึ่งตามกู
ไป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 ออกมาเลย
ตำรวจไม่ใช่ไม่ใช่หมอหมออยู่ข้างในไหนตรงไหน
ผมอยู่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 
โอเคล้อมหน้าล้อมหลังสวย
บอกคนที่เจอข้างในว่าเรามีตัวประกันเต็ม
เอสสิบเอสสิบห้า
เออเออเราเราไป เราเราหนีไปไปที่เดียวกันนะที่เดียวกันนะครับทุกคนมาเลย
เช็คบอร์ดตีอยู่
ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ
เงียบนะไม่มีคนนะบอร์ดปิดเงียบนะ
เงียบนะบอดเงียบนะ
บอร์ดเงียบหมดบอร์ดเงียบหมดครับตอนนี้ในโรงพยาบาลเคลียร์แล้วครับ
ฟ้าด้วยดูด้วย
พี่พี่กูโดนยิงกูโดนยิง
บอดเคลียร์
ไปไปไป
เพื่อนเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิงอ่ะ
ไม่พี่เพื่อนเราโดนยิง
โฟกัสเพื่อน
ไปเลยหนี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 เลย ผมลากตำรวจผมลากอยู่ผมลากตำรวจผมลากอยู่ ไปทำให้เต็มที่
โอ้ยมาที่ผมเต็มเลยตอนนี้
ที่ผมห้าคัน
อันนี้ให้ไปรวมไหนต่อครับ
เอ่อตอนนี้ไม่มีใครตามเลยใช่ไหมครับตรงนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามอยู่
อ่ารู้จักอุโมงค์ทางที่ว่าออกจากโรงพยาบาลไหมครับ ที่ที่อุโมงค์ที่หน้าโรงพยาบาลนะครับมันจะมีอุโมงค์ทางใต้อุโมงค์ใต้ดินนะครับ
อ๋อโอเคครับ
อ่านะครับเดี๋ยวตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวเข้ามานิดนึงนะครับพวกผมจะจัดการสังหารไอ้พวกนี้ตรงนี้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็ก็จะออกไปจากนี้ตรงนี้ครับ
พวกฉันกำลังหนีมาในโรงพยาบาลพวกฉันกำลังเข้ามาในโรงพยาบาลอย่าทำอะไร
ฉันดูแล้ว
อย่าทำอะไรทุกคนทุกตำรวจทุกนายอยู่นิ่ง ในนี้มีตัวประกันเจมประสานไปด้วย
ขี่เข้ามาในโรงพยาบาลเลยขี่เข้ามา
ใจเย็นใจเย็นนะ
ถ้าถ้าเพื่อนเราโดนก็
เจรจา
นั่นแหละ
บอกพวกนายเถอะให้ใจเย็น
ๆคุมเจแปน
ลงลงมาซ่อม
ให้ไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้พี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเข้าไปในโรงพยาบาลเข้าไปโรงพยาบาล
ไม่ไม่เราเราเราต้องยิงเงียบๆต้องยิงเงียบๆต้องยิงเงียบๆอย่างเงี้ยตำรวจเห็น
ใช่ใช่เงียบแล้วก็จัดการแล้วก็เอาออกมา
ขอเก็บเสียงได้ไหมไม่เอา
ถ้าทำงานเรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มการเจรจากันต่อได้เมื่อไหร่ฮะโดนี่
เสริมครับโรงพยาบาล
ถ้าเรายิงปุ๊บเขาเอาเลยนะ
ไม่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 เป็นไร
ไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวไม่ต้องเข้ามาดูรอบๆไว้ดูรอบๆไว้
ใช่
ตัดสินใจสักครู่
ตำรวจไปดักด้านหลังกันเยอะมากเลย
ไม่เป็นไรผมมีทางหนีผมมีทางหนี
ไวไวไว
ไปไปได้เลยไหมไปได้เลยไหม
ไปเลยไปเลยนะบอกไปเลยนะ
นนท์บอกตำรวจว่ากูจะไปแล้วนะ
เดี๋ยวฉันจะให้หมอไปนะโอเคเสียงไปได้เลย
โอ้ยสัตว์ ชื่อกูเต็ม
เดี๋ยวฉันจะให้
ไม่ได้พี่
สวยสวยยังไม่ตามสวย ตามคันเดียว
มีตามคันนึงมีตามคันนึงมีตามคันนึง
ตรงไหน ปอดสปอร์ตเดี๋ยวไปช่วย
เออผมกำลังมุ่งหน้าไอ้แทมสปอร์ตดิ
อยู่ปั๊มปั๊มไอ้นี่
กำลังจะขึ้นลิตเติ้ลโซลิตเติ้ลโซ
กำลังขึ้นลิตเติ้ลโซกำลังขึ้นลิตเติ้ลโซแล้ว
เดียวใช่ไหมตามแค่คันเดียวใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ห่างมาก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 ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
ลากไปลากไป
ขึ้นขวาไปแล้วกำลังไปอากินะแล้วไปหลังอากินะบ้านบ้านเคโออ่ะบ้านเคโออ่ะ
นนนี่
ครับครับว่าไงครับ
ฉันได้รับอัปเดตมาว่าเจแปนไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลแล้วนี่
ตกใจมาก
อยู่
ยังอยู่ที่เดิมนะครับ
อยู่อยู่
ฉันอยู่กับนายฉันไม่เห็นเลย
เอาแยกกันอ่ะเพราะว่าเป็นโพสต์เบรกสำคัญอ่ะ
เอาดีๆนะไอ้นนนี่เพราะตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มไม่ค่อยดีฉันได้รับแจ้งมา
ใช่ยังอยู่ครับยังอยู่ครับปกติเลยอ่ะแล้วมันจะออกไปทางไหนมันไม่มีทางออกอ่ะ
ไอโซนี่เองป่วนอยู่ตรงไหนอยู่วะ
เอามาให้ฉันดูก่อนตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มไม่ดีแล้ว
เขาอยู่ข้างในมันไม่มีทางออกผมไม่รู้จะให้เขาออกทางไหนตำรวจ อ่าข้างบนฟ้าคุณก็อยู่
เอามาให้ฉันดูตอนสุดทางฮอลเวย์ก็ได้ฉันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
เออตอนนี้คนที่ไม่ได้อยู่โรงพยาบาล
ตอนนี้มีใครติดตามไหม
เออเอาแบบนี้
เอาแบบนี้
เอาเอาแบบนี้เอาเอาเอาตำรวจอะมาใส่หน้ากากแล้วก็ให้แต่งให้ถอดเสื้อแล้วก็เดิน
ได้มาที่สุดอะพี่ตอนนั้น
เออเอาไป
เอาไอ้ไอ้ไอ้คนใส่หมวกออกมา
เออเออ
เอามา
เอ้ย คนที่ใส่หมวกเดินมานี่คนที่ใส่หมวกเดินมานี่เดินมานี่คนที่ใส่หมวกเดินมานี่คนเดียว
ทั้งสองคนเลยทั้งสองคนเลยทั้งสองคน
เดินมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ลุกขึ้นมาทั้งสองคนเลย
เออเออมันมีตำรวจดูอยู่นะตรงนี้มันทะลุได้นะเห็นไหมนะนะเห็นไหม
พี่
ทำไมอ่ะ
พี่ผมขอตัวประกันคนหนึ่งได้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาไปขวางลิฟต์ไว้เผื่อตำรวจลงมาอีก
ซ่อมรถเสร็จแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้มันมีถ้านายวิ่งมาข้างในหน่อยสิ
ตรงไหนเนี่ย
นั่งนั่งนั่ง
นั่งนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรค่อยๆเดินก็ได้ค่อยๆเดินไม่เป็นไรโอ้ย sniper sniper เขายิงเขายิงเขายิง
แบ็คแบ็คเดี๋ยวเรา stand
เข้ามาแล้ว
stand by อยู่ stand by อยู่
ไปตรงไหนบอกเลยนะ
อยู่ตรงกาลาดโรงพยาบาลอะไอ้ที่เป็นลานจอดรถอะ
ไปตรงไหนบอกเลยนะ
อยู่ตรงกาลาดโรงพยาบาลอะไอ้ที่เป็นลานจอดรถอะ
มันมันต่ำไป
จริงๆ
เหรอ
เอาไปก็ได้
พอวนอยู่อยู่แถวสแกนแถวปูนะ
มันเรียกเคส
วนอยู่ตรง
ตำรวจมา
บนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ระวังนะ
ผมผมโดนไล่แล้วผมโดนไล่แล้ว
ตรงไหนครับตรงไหนตรงไหน
โฮมโปรครับโฮมโปร
มามาข้างบนเลยครับ
บนเขาบนเขาบนเขาแล้ว
เยี่ยมมากแถวนี้เยี่ยมมากสู้พี่ สู้พี่ได้
ต้องลงทางเล่น
ขี่ขึ้นมาด้านบนได้ไหมเพื่อน standby รออยู่สี่คน
เอ่อด้านบนไหนครับ
เอ่อหาสแกนนะครับ
โอเคโอเคกำลังไป
ผมอยู่แถวอุโมงค์
โอเคโอเค
ฟังนะฟังนะยิงนะ
หาสแกนแบ็คมาถึงแล้วถึงแล้ว จัดชุดเต็มนะ
save หน่อย save หน่อยพี่ save หน่อยรถจะพัง save หน่อย
เต็มเลย สแกนเลยก็ได้ครับเดี๋ยวรอเพื่อน
ถ้ารถรถรถแทมมี่ผ่านแล้วอ่ะเราเราก็ยัดตำรวจเลยนะ
ใช่ใช่ยัดเลยนะยัดนะ
ได้ได้ดัก
ใช้คำว่ายัดนะ
ระหว่างถนน
ชีวิตแลกชีวิต
ใจเย็นพี่
ยัดเลย
วายูวายู รถแรงกว่ารถรถเราแรงกว่า ไปยาวยาว
โอเคทางตรงแล้ว
โอเคโอเคมามามา
กำลังจะถึงอุโมงค์ปูครับ
รออยู่หน้าอุโมงค์รออยู่หน้าอุโมงค์
โอเคโอเค ถ้ายิงตัดยางได้ยิงเลยนะ
ได้
ขี่รถตำรวจแรงชิบหาย
ขี่มาผ่านหน้าหาสแกนก็ได้นะครับ
อันนี้อ่ะ เป็นไรไหม
ตกพวกเป็นไงบ้าง
เออ
พี่รับด้วยพี่
ตอนนี้ผมอยู่บนทางรถไฟนะตรงข้ามหาดสแกนนะอยู่บนทางรถไฟ
ตามนะตอนนี้ตำรวจตามผมนะตามแบ่งแบ่งมาตามมาเยอะอยู่
ได้ได้ได้ครับ
ไม่ไม่ฟังฟังนะที่เหลือเกมเกมได้เกมไปเลย
มาแล้ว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 
เสี่ยง
ทางรถไฟทางรถไฟ
มาแล้วมาแล้ว
แค่ผมรอดแค่นั้น ยิงเร็ว ให้หมดยิงหมด
ยิงขึ้นยิงแล้วขึ้นหนีเลย
เฮ้ยฉันเป็นกำลังให้เพื่อนอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วหน้าคุณไปแล้วหน้าคุณไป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 กำลังช่วยอ่ะพวก
พวกจะทำไม่ดี
กำลังมาช่วยกำลังมาช่วยแคนนอนแคนนอนมาช่วยเพื่อนหน่อยใครที่เหลือมาผมหน่อย
ตรวจตามสิริอยู่คันหนึ่งนะ
กระลาดบนกระลาดบนกระลาดบนเพื่อนโดน ไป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  กระลาดบนกระลาดบน กระลาดบนตามเพิ่มตามคนที่ลากเป็นไงบ้างคนที่ลาก
อ๋อผมไหวอยู่ผมไหวอยู่
กระลาดบนกระลาดบน
ฉันเจ็บหนักฉันเจ็บหนักเดี๋ยวต้องหาแก๊ส
เฮ้ยนายนายนายมากระลาดบนเลยนายมากระลาดบนเลยพวก
ตำรวจดัก
อยู่หลังร้านไก่หลังร้าน
มากระลาดบนกระลาดบน
ไหว
เกียร์ดำ
ไหวไปไป
รถรถเหลือแปดสิบสี่จากผมอยู่ไหน
ไปจะถึงแล้วถึงแล้วจะถึงแล้วถึงแล้ว
ผมขึ้นเขาสูงสุดนะ
ตำรวจตามผมอยู่ตำรวจตามผมอยู่ไป
ตามผมคนนึงพี่
สวยตอนนี้ตำรวจตามผมสามคัน
หนีไปหนีไปหนีไป
หนีไปเลยหนีไปเลยหนีไปเลยผมไหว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 ไปเลย
รถเขารถเขา
พังนะรถพังนะนี่รถพังแล้วนะ
พยายามขโมยรถตำรวจ
พังอยู่ตรงไหนพังอยู่ตรงไหน
ตรงตรงลงนาลงนาตรงปั๊มบน
โอเคครับโอเค
อยู่คันนึงผม
เจ็บเจ็บรถเจ็บหนักเจ็บหนัก
เฮ้ยขอรถหน่อยด่วนเลย เร็ว จากผมเนาะ แท็กแท็กแท็กใครวะแท็กใครวะ
จากผมจากผมจอดที่กระดาษให้หน่อย
ผมพังรถผมพังรถผมพัง
อุ้ยหายหายแล้วไม่รอดแล้ว ลงแฮมลง ยิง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  ไปแล้วกูต้องเป็นคนรอด ไปแล้ว มีใครรอดไหมมีใครรอดไหมผมขับรถตำรวจหนีมา ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยอีกสองนาทีเอง โอ้โห อ้า อ้า เหี้ย
ออกไปได้ไง
มันไม่ได้ล็อก ไม่ได้ล็อก
เฮ้ยหนีได้เหรอ หนีได้ใช่ไหมพี่นี่ชัวร์นะ
เต็มแล้วไปดิไปดิเต็มแล้วไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียสิงอยู่ไหนสิงอยู่ไหนสิงอยู่ไหน ใจเฮียเฮีย
เฮ้ยจอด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 
แล้วมาแล้วดีแล้วมาแล้วเอาเลย
ไอ้ป้าวิ่งออกมาหนูรออยู่ข้างหลัง
ผมออกมาแล้วออกมาแล้วผมออก
มาเลยออกมาเลยออกมาเลย
เฮ้ยใครเปิดหรอ
หนูอยู่ตรงไอ้เนี่ยตรงที่ซื้อปืนล่าสัตว์อะป้ามาเลยหนูมารอรับแล้ว
เจ๊ไหนเจ๊